เดี๋ยวเรามาร่อนแป้งนะคะ ร่อนแป้งกับผงโกโก้ไว้ก่อนนะคะ ก็จะเป็น ผงโกโก้นะคะ 120 กรัมค่ะ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ 120 กรัม เราก็จะตั้งน้ำร้อนให้เดือดนะคะ จากน้ำร้อนเดือดแล้วนะคะ เราก็จะยกลงค่ะ เราก็จะนำช็อกโกแลตนะคะ เป็นช็อกโกแลตคอมพาวด์นะคะ เป็นช็อกโกแลตคอมพาวด์นะคะ 200 กรัมค่ะ วางบนอ่างน้ำร้อนเลย แล้วก็เนยสดชนิดเค็มนะคะ 140 กรัม ก็คนนะคะ คนให้ส่วนผสมเนี่ยละลายเข้ากันดีนะคะ คนไปคนไปจนกว่าเขาจะละลายค่ะ ตอนนี้เราก็คนเขาละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทิ้งให้เขาคลายร้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาตีส่วนของไข่กันค่ะ เราจะใช้ไข่ไก่เบอร์ 3 นะคะ 5 ฟองค่ะ แล้วก็ไข่แดงนะคะ ไข่แดงของเบอร์ 3 อีก 2 ฟองนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรเดิมที่เคยสอนไว้แล้วนะคะ เรามาเริ่มตีกันเลยนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายค่ะ 200 กรัม แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ 100 กรัมค่ะ เราจะตีด้วยความเร็วสูงนะคะ ประมาณ 3 นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็ตีครบ 3 นาทีแล้วนะคะ ลดความเร็วค่ะ นะคะ ลองดูเนื้อนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว เราจะมาผสม ส่วนของช็อกโกแลตที่เราละลายไว้นะคะ ตอนนี้ช็อกโกแลตของเรายังอุ่นอยู่นะคะ เราก็ใส่น้ำมันพืชค่ะ 100 กรัม ใส่ไปแล้วก็คนนะคะ คนให้เขาเข้ากันเลยค่ะ นะคะ ถ้าเราจับก้นเนี่ยเขาจะอุ่นๆอยู่นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเทใส่ส่วนของไข่เลยค่ะ เทลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้พายเนี่ยนะคะ คนนะคะ คนให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ เนี่ยนะคะ ก็คนประมาณนี้นะคะทุกคน คนแล้วก็ตักยกยกหน่อยนะคะ เขาจะเข้ากันง่าย ตอนนี้เขาเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่แป้งที่เราร่อนไว้นะคะ เราก็เทแป้งกับผงโกโก้ที่เราร่อนเตรียมไว้นะคะ เทลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ผสมนะคะ ผสมให้เข้ากัน ระหว่างนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมวอร์มเตาไว้นะคะ ไฟ 170 องศาค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ประมาณแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเทใส่ถาดค่ะ ใช้ถาดอันเดิมเลยนะคะ 11 คูณ 11 นิ้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีถาดที่ใกล้เคียงอันนี้นะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ ให้เขาเสมอกันนะคะ พอเสร็จแล้วก็เคาะเขาเล็กน้อยนะคะ แอลมอนด์สไลด์นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเราก็นำเข้าเตาอบเลย เราก็จะอบไฟ 170 องศานะคะ ไฟบนล่างแล้วก็เปิดพัดลมค่ะ ใช้เวลาประมาณ 25-30 นาทีนะคะ แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านค่ะ จนครบเวลาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้บราวนี่หน้าฟิล์มของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราทิ้งไว้ในถาดอย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นก่อนค่ะ เราค่อยมาตัดกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้พี่แขกก็ทิ้งให้เขาเย็นแล้วก็แช่ตู้เย็นประมาณ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดแบ่งใส่กล่องกันนะคะทุกคน เราก็จะแกะ ขอบๆออกก่อนนะคะ เรามาตัดกันเลย วันนี้พี่แขกจะใช้ลูกกลิ้งแบบนี้นะคะ ตัดแบ่งด้านละ4นะคะ ด้านละ4ชิ้น เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยนะคะ
รายละเอียดของวัตถุดิบที่เราใช้นะคะ ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอแล้วนะคะ ต้นทุนทั้งหมดอยู่ที่ 138 บาท 24 สตางค์ค่ะ ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟค่าแรงแล้วก็ค่ากล่องนะคะ ตกแล้วต้นทุน 1 กล่องนะอยู่ที่ 8 บาท 64 สตางค์ค่ะ พี่แขก ทำชุดนี้นะคะ ได้ทั้งหมด 16 กล่องค่ะ พี่แขกก็ทำขายในราคากล่องละ 20 บาทค่ะ ตกแล้วเนี่ยเราได้กำไรต่อกล่องอยู่ที่ประมาณ 11 บาทกว่าๆนะคะทุกคน
ตอนนี้เราก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ เราตัดแล้วมีดเขาจะโดน พวกผลไม้จมไปนิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็งัดขึ้นมาแปะข้างบนได้นะคะเดี๋ยวเรามาแพ็คใส่กล่องกันเลยค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวตัดเสร็จเราจะมาใส่กระทงบราวนี่นะคะ ขนาด 6 เซนค่ะ เพื่อนๆสามารถหยอดก่อนอบก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้พี่แขกประหยัดเวลานะคะ ก็คือใส่ถาดแล้วมาตัดทีหลังนะคะ นี่ค่ะบราวนี่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน วันนี้พี่แขกจะแพ็คขายในราคา 20 บาทนะคะ หรือว่าเพื่อนๆสามารถขายในราคา 15 บาทก็ได้นะคะแล้วแต่ต้นทุนของแต่ละพื้นที่นะคะ เพื่อนๆก็ลองคำนวณดูเอานะคะ มาดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ เนื้อเขาจะมีความฉ่ำนะคะ น่าจะเป็นฟิล์มนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็หลงใหลในบราวนี่เนี่ย อย่าลืมลองทำตามดูนะคะ รับรองสูตรนี้ไม่ผิดหวังค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ สำหรับวันนี้พี่แขกก็ขอลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้สุขภาพดีนะคะ ร่ำรวยกันทุกท่านเลยค่ะ บ๊ายบาย